กระแสการลงทุนในหุ้นจีนนะคะยังถูกถามถึงอย่างต่อเนื่องค่ะด้วยเศรษฐกิจของจีนเองนะคะยังคงแข็งแกร่งแล้วก็สามารถที่จะขยายตัวได้อยู่นะคะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆค่ะทำให้นักลงทุนนะคะมุ่งเป้ามาที่การลงทุนในตลาดหุ้นจีนค่ะแต่คำถามที่ตามมานะคะก็คือเศรษฐกิจจีนนั้นจะเติบโตได้ดีจริงหรือเปล่ารวมไปถึงเรื่องของธุรกิจนะคะจะมีโอกาสการเติบโตได้มากแค่ไหน ราคาหุ้นของจีนถือว่าแพงไปแล้วหรือยังนะคะวันนี้นะคะเรามีพี่สันติธนานิรันดร์ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
มีสองปัจจัยนะฮะที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนมีความน่าสนใจนะอันแรกคือเรื่องภาวะเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจของเขาเติบโตได้ดีนะครับโตประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะก่อนโควิดในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็เป็นประเทศที่ไม่กี่ประเทศนะที่อัตราการเติบโตเนี่ยสามารถโตได้นะฮะบวกได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ประเทศอื่นนี่ติดลบกันหมดนะครับอันนี้เนี่ยทำให้การบริโภคภายในประเทศของเขาเนี่ยยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยปกติเนี่ยโตได้ถึงเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะสำหรับการบริโภคของ ภายในประเทศของเขาเองนะฮะ อันที่สองคือเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตของเขานะฮะมีอย่างกว้างขวางมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจอย่าง e-commerce ก็เติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับเทคโนโลยีก็เติบโตได้ดีตามไปด้วยไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเรื่องของ ห้าจี นะฮะแล้วก็เรื่องของ Internet of Things นะฮะเติบโตได้อย่างดีนะครับก็เป็นสองปัจจัยหลักครับ ตลาดหุ้นจีนขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะนับจากต้นปีนะครับแต่ถ้าดูระดับราคาแล้วเนี่ย พี อี ratio อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เท่าซึ่งถือว่าไม่แพงฮะเทียบกับ เอส แอนด์ พี ยู เอส ที่อยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ เท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นอาจจะมีความผันผวนได้แต่ในระยะยาวเนี่ยยังมีความน่าสนใจในการลงทุนอยู่เพราะว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยเติบโตได้ดีนะฮะรวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตเขายังเติบโตได้ดีอยู่นะครับ ในแง่ของ การลงทุนก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงนะฮะ เพราะว่าจีนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สูงนะครับรวมถึงมีตลาดที่ใหญ่มากด้วยครับ กองทุน บี จี นะฮะมีความแตกต่างก็คือว่าอันดับแรกก็คือมีความยืดหยุ่นในการบริหารนะเราลงทุนได้ทั้งที่เป็น H share นะฮะที่อยู่ในฮ่องกงนะฮะ A share ที่อยู่ในจีนนะฮะแล้วก็ เอ ดี อาร์ ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ยกตัวอย่างอันดับหนึ่ง holding ของเราก็คือ Alibaba นะซึ่งก็เป็นหุ้นที่ listed ในอเมริกานะเราลงทุนผ่าน เอ ดี อาร์ นะครับซึ่งเป็นหลักทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีนะฮะในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าในแง่ของ e-commerce เนี่ยเติบโตอย่างมากเลยนะครับรวมถึง การที่เขาอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีด้วยมีความพัฒนาก้าวหน้าได้อย่างดีนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือที่เรามีความแตกต่างนะอันที่สองก็คือเราใช้ บริการของ Fund Manager นะที่เป็น partner ของเราก็คือ Allianz นะฮะซึ่งมีปรัชญาในการบริหารกองทุนที่สอดคล้องกับบลจ.บัวหลวงเลยก็คือว่าเป็น High Conviction นะฮะเลือกหลักทรัพย์ที่มั่นใจในการลงทุนแล้วก็มองขาดในการเลือกหลักทรัพย์ด้วยนะฮะก็ทำให้สร้างผลตอบแทนที่ดีในช่วงที่ผ่านมานะครับอันที่สามก็คือทีมงานของเราเองนะฮะของบลจ.บัวหลวงเรามีส่วนหนึ่งนะฮะไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราลงตรงเองนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ย เราก็ไปศึกษาข้อมูลในเชิงลึกของแต่ละบริษัทนะฮะทำ valuation ออกมาแล้วก็คัดเลือกหลักทรัพย์ที่ลงทุนที่ผ่านมาสร้างผลตอบแทนที่น่าพอใจเลยนะครับทั้งสามปัจจัยนี้ทำให้ กองทุน บี จี เนี่ยมีความน่าสนใจและมีความแตกต่างจากกองทุนอื่นๆครับ
อย่างที่คุณสันตินะคะได้กล่าวมาค่ะว่าการลงทุนในหุ้นจีนไม่ได้จำกัดอยู่ในประเทศจีนเท่านั้นนะคะแต่เป็นการเปิดโอกาสในการลงทุนสำหรับบริษัทดีๆที่มีความแข็งแกร่งทั่วทุกมุมโลกค่ะ